มงคลที่ 15 ทานัญจะ แปลว่าการให้ทาน การให้ทานเป็นมงคล เพราะเป็นการฝึกจิตใจให้เป็นนักเสียสละ เป็นการลดความเห็นแก่ตัว ทำให้เกิดประโยชน์และความสุขทั้งแก่ผู้ให้และแก่ผู้รับ และเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างความดีในสังคม การให้ทานเป็นการฝึกจิต ทานเป็นเครื่องมือสำคัญในการฝึกฝนจิตใจให้เป็นผู้เสียสละ ลดความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ถี่เหนียว และความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งของ โดยทั่วไปแล้ว ทานสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลักๆ คือ 1. อามิสทาน คือการให้วัตถุสิ่งของต่างๆ เช่น ปัจจัย 4 อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ดอกไม้ธูปเทียน สิ่งของจำเป็นอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น วางใจอย่างไรเมื่อใส่บาตรให้พระสงฆ์ในยุคปัจจุบัน ในยุคที่ข่าวสารเข้าถึงง่าย โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่ประพฤติผิดวินัย อาจทำให้พุทธศาสนิกชนหลายท่านเกิดความลังเลใจในการใส่บาตรเป็นเรื่องปกติ ที่จะเกิดความรู้สึกเช่นนี้ แต่การเข้าใจหลักธรรมที่แท้จริง จะช่วยให้เราวางจิตใจได้อย่างถูกต้อง และยังคงได้บุญกุศลอย่างเต็มเปี่ยม หลักสำคัญในการให้ทานคือเรื่องเจตนา ไม่ใช่เพียงแค่ผู้รับเท่านั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการทำบุญนั้นสำเร็จด้วยองค์ประกอบหลักสามส่วนได้แก่ 1. วัตถุบริสุทธิ์ ทานที่เราให้ต้องได้มาโดยสุจริต 2. เจตนาบริสุทธิ์ ตั้งใจให้ทานด้วยความบริสุทธิ์ใจ ต้องการทำบุญไม่ได้หวังผลและตอบแทนในทางโลก หรือหวังอวดอ้าง 3. บุคคลบริสุทธิ์ คือผู้รับที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แต่ในความเป็นจริงเราไม่อาจล่วงรู้ได้เลยว่า พระสงฆ์ทุกรูปที่เราใส่บาตรนั้นมีศีลบริสุทธิ์เพียงใด ดังนั้น แม้พระสงฆ์ที่มารับบาตรจะประพฤติไม่เหมาะสมหรือไม่ก็ตามแต่ หากเจตนาของเราบริสุทธิ์ในการทำบุญเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และช่วยเหลือผู้ดำรงเพศบรรพชิต เราย่อมได้บุญอย่างเต็มที่ การพิจารณาความบริสุทธิ์ของพระสงฆ์เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเป็นวิสัยของสงฆ์เองในการจัดการไม่ใช่หน้าที่ของฆราวาสที่จะไปตัดสิน วางจิตใจอย่างไรเมื่อใส่บาตร เมื่อเกิดความลังเลใจควรวางจิตใจดังนี้ 1. มุ่งเน้นที่เจตนาของตนเอง ตั้งจิตให้มั่นว่า เราใส่บาตรเพื่อถวายทานแด่พระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี เราก็ทำหน้าที่ของเราในฐานะพุทธศาสนิกชน ที่ต้องการรักษาประเพณีอันดีงามและสร้างบุญกุศล ความสงสัยในตัวบุคคลผู้รับนั้นเป็นเรื่องรองลงมา 2. มองข้ามความบกพร่องส่วนบุคคล พระสงฆ์ก็เป็นมนุษย์ปุถุชนมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดได้เช่นเดียวกับคนทั่วไป การตัดสินว่าท่านไม่สมควรรับบาตรหรือไม่ อาจทำให้เราพลาดโอกาสในการทำความดี และทำให้จิตใจขุ่นมัวได้ 3. ถือเป็นการทำบุญกับคณะสงฆ์ในภาพรวมแล้ว การใส่บาตรเป็นการอุปถัมภ์บำรุงคณะสงฆ์ซึ่งเป็นเสาหลักหนึ่งของพระพุทธศาสนา แม้จะมีพระสงฆ์บางรูปประพฤติไม่ดี แต่โดยรวมแล้วคณะสงฆ์ยังคงดำรงอยู่ และเผยแผ่พระธรรมคำสอนการใส่บาตรจึงเป็นการสนับสนุนภาพรวมของพระพุทธศาสนา 4. อธิษฐานจิตให้ถูกต้อง ขณะใส่บาตรให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้บุญกุศลนี้จงเป็นไปเพื่อการบรรลุธรรมลดละกิเลส หรือเพื่อประโยชน์สุขแก่ตนเองและผู้อื่นไม่ต้องกังวลว่าผู้รับจะได้รับหรือไม่ หรือท่านจะใช้ปัจจัยไปในทางที่ผิดหรือไม่ เพราะบุญของเราสำเร็จแล้ว ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ของเรา 5. พิจารณาเลือกทำบุญในโอกาสอื่น หากมีความกังวลใจมากเป็นพิเศษ และต้องการมั่นใจในความบริสุทธิ์ของผู้รับทาน ท่านอาจเลือกทำบุญในโอกาสอื่น ๆ ที่สามารถตรวจสอบได้ชัดเจนขึ้น เช่น การถวายสังฆทานที่วัดโดยตรง การทำบุญกับโครงการที่โปร่งใส หรือการช่วยเหลือสาธารณกุศลต่าง ๆ อย่างไรก็ตาม การใส่บาตรยังคงเป็นประเพณีที่สำคัญและควรรักษาไว้ อานิสงส์ของการใส่บาตรด้วยจิตบริสุทธิ์ การใส่บาตรด้วยจิตที่บริสุทธิ์ย่อมได้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าพระสงฆ์ผู้รับจะดีหรือไม่ดีก็ตาม เพราะบุญกุศลนั้นเกิดขึ้นจากเจตนาดี และการเสียสละของเราเอง ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเรื่องทักขิไณยบุคคล หรือผู้ควรแก่การถวายทาน โดยเน้นที่เจตนาของผู้ให้เป็นสำคัญ ดังนั้น ขอให้พุทธศาสนิกชนทุกท่านมั่นใจในการทำบุญใส่บาตรด้วยใจที่บริสุทธิ์ตั้งมั่นในเจตนาที่ดีงามบุญกุศล ย่อมเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอน และจะเป็นส่วนหนึ่งในการจรรโลงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป 2. ธรรมทาน คือการให้สิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ แต่มีคุณค่าทางจิตใจและปัญญาอย่างสูงส่ง เช่น การให้คำแนะนำสั่งสอน ถ่ายทอดความรู้หลักธรรม หรือประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น การให้อภัย การสละความโกรธ ความพยาบาท และยกโทษให้แก่ผู้ที่กระทำผิดต่อตนเอง การให้กำลังใจ การช่วยเหลือทางด้านจิตใจ ทำให้ผู้อื่นมีแรงใจในการดำเนินชีวิต หรือแก้ปัญหา พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำว่า ธรรมทานนั้นเลิศกว่าทานทั้งปวง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ เพราะการให้ธรรมะเป็นการให้ปัญญา ทำให้ผู้รับสามารถรู้เท่าทันโลก รู้เท่าทันกิเลส และนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่สิ้นสุด ทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป ซึ่งแตกต่างจากการให้วัตถุสิ่งของที่เมื่อใช้แล้ว ย่อมหมดสิ้นไปในที่สุด ดังนั้น การให้ทานในมงคลสูตรจึงไม่ใช่แค่การให้สิ่งของภายนอก แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจให้เป็นผู้เสียสละ ลดความเห็นแก่ตัว และสร้างประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นครับ